สวัสดีครับนะวันนี้นะครับพี่น้องนะฝนตกเลยบ้านเราวันนี้ เมื่อวานเออไม่เมื่อวานเลยทำ ทำสระ ใส่ปลาใหม่นี่ตัวเก่านะครับเมื่อวานมาเติมตัวนี้มาทำใหม่แล้วเลย คุณนายบอกว่ามันรั่วใส่น้ำเข้าไปก็รั่วนี่ก็เริ่มทำใหม่หาซื้อผ้ายางมาเปลี่ยนเนี่ยแค่เอาผ้ายางมาเปลี่ยนนี่พี่น้อง อันไหนที่มัน รั่วเราก็เอาแค่เอาผ้ายางตัวเก่าออกแล้วเอาตัวใหม่ใส่ทับลงไปให้มันหนาๆหน่อยนะ เออผ้ายางเนี่ยเนี่ย ทำ บ่อปลาเล็กๆข้างบ้านสบายมากเลยครับพี่น้องนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำเอาเองเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายตังค์ไม่ต้องลงปูนอะไรเลย นะเอาผ้ายางแล้วก็เอาก้น อิฐเนี่ยเนี่ยก้อนอิฐแบบนี้นะหนักหนักหนักหน่อยเลยมาทับนะเราก็ใส่ปลาเข้าไปเราจะใส่ปลาอะไรก็ใส่เข้าไป เราสบายใจโอ้ปลาละว่ายน้ำโอ้ ได้ของใหม่เหลาเลยนะ โอเคนะวันนี้เมื่อวานนะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเมื่อวานทำอยู่ไม่ได้ถ่ายลงมาถ่ายตอนที่เสร็จแล้วนะ ตอนนี้กำลังประกอบโอ้ยวุ่นวายนะ ทำเองถ่ายเองไม่ต้องกลัวนะพี่น้องนะ ของง่ายๆใกล้บ้านก็ลองทำดูนะ สบายสบาย จัดไปกับทำ สระปลาเล็กๆข้างบ้านนะ ข้างล่างเราก็ลอง ทรายเข้าไปหน่อยนะให้มันตกตะกอนนะแต่ตัวตัวนี้ต้องมีนะตัวนี้ นะอันนี้คือตัวเก่าอยู่อยู่นานแล้วตัวนี้อยู่นานโอ้ ปลาเราจะใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปแล้วสารพัดปลา นะไม่ต้องเอาปลาใหญ่ๆปลาเล็กๆเออให้มันมี นะ โอเคครับหวัดดีวันฝนตก